วันนี้ผมมีพวงตัวใหม่มา unbox แกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่า อย่างแรกที่เราแกะกล่องเนี่ยจะไม่ใช่ตัว base นะครับ อย่างแรกที่เราแกะกล่องเนี่ยจะคือตัวพวงก่อนนะ พวงมาลัยวันนี้ก็คือพวงมาลัยยี่ห้อ Moza นะครับผม Moza racing นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย เห็นแหละเนาะ Moza racing แบรนด์นี้นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำอุปกรณ์sim racing นะ ปกติเนี่ยเขาทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวก gimbal มือถืออะไรพวกนี้นะ ผมเคยใช้อยู่ gimbal มือถือยี่ห้อ Moza นะ แต่อันนี้เป็น sim racing เลย อันนี้ก็เป็น Product รู้สึกว่าจะเป็น Product ตัวแรกรุ่นแรกนะครับผม เป็น gen แรกเขาจะทำหลายๆเขาจะทำออกมารู้สึกจะมี 2 ตัวนะตอนนี้นะครับ จะมีตัวมอเตอร์ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยที่ใช้กับพวงมาลัยทั้ง 2 ตัวนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยว unbox กันเลยดีกว่า ดูกล่องข้างนอกก่อน อ่ะ อ๋อมีหลายรุ่นด้วยเนาะ ผมเพิ่งสังเกตจะมีตัวเป็นผ้า Alcantara นะครับ เป็น หนัง Nappa แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบเป็นทรง D shape นะครับ ข้างล่างมันจะเป็นตัดตัดนะ แล้วก็ อ๋อโอเค คือทรงมี 2 ทรง แล้วก็มีผ้า 2 แบบให้เลือกก็คือเป็นหนังหรือเป็นผ้า Alcantara นั่นเอง โอเค เข้าใจ ก็ไม่ยากนะครับ หน้าตาพวงก็จะประมาณนี้ เห็นข้างหน้ากล่องก็จะเห็นว่าตรงนี้ใช้วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะ เป็นแบบ Kevlar พวงตัวนี้เป็นแบบ D shape นะครับ ดูจากกล่องแล้วเป็น D shape อ่ะแต่ข้างหน้าตรงนี้เป็นกลมๆ อ๋อ มันให้ดูข้างๆ โอเค ลืมไปครับ ตามนั้น วัสดุ เป็น forged carbon fiber เขาเขียนข้างหน้าเป็น forged carbon fiber ใช้ผ้า Alcantara นะครับ มีระบบ Dual Clutch ด้วย Dual Clutch Photo Electric Magnetic Pedal อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่เข้าใจว่ามีแม่เหล็กแล้วก็ตัวคลัตช์ ที่เป็น Paddle Shift น่าจะมีการใช้แม่เหล็ก เดาว่าประมาณนั้น ผมอาจจะผิดไม่ได้ศึกษาเลยบอกตรงนะครับ และมี RGB ด้วย มี RGB ด้วยที่สามารถโปรแกรมปรับแต่งได้ด้วยนะครับ ก็คือไอตัวไฟที่โชว์เนี่ยขึ้นเป็นสีอะไรยังไงเนี่ยเหมือนสามารถปรับแต่งได้ประมาณนั้นโอเค แล้วก็สามารถปรับอะไรได้อีก ปรับ Quick Release ได้ From Reversing อันนี้ไม่รู้แล้วครับว่าคืออะไรแต่เข้าใจว่าน่าจะแค่บอกว่า สามารถปรับแต่งเปลี่ยนตัว Quick Release ของพวงนี้ได้ประมาณนั้นละกันนะครับ เหมือนภาษาอังกฤษมันแบบว่าเป็นจีนแปลเป็นอังกฤษอ่ะมันก็เลยงงๆนิดนึงนะครับ ผมอ่านก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าคิดว่าประมาณนี้เดาว่าซึ่งที่แปลมาก็ไม่ได้แย่นะครับอ่ะ ตัวนี้ผลิตในประเทศจีนนะครับผมเซินเจิ้น China นะครับ เพราะงั้นจีนแต๊ๆอีกแล้วนะครับ Made in China นะครับ แต่ว่าวัสดุดูดีนะครับ การทำ เรียกว่าอะไรไงรูปภาพอะไรเงี้ยถือว่าโอเค present ได้แบบว่าเรียบๆดีนะครับ อันนี้ผมโอเคผมชอบ ด้านบนกล่องมีที่จับมาด้วยนะครับ เวลาซื้อก็ หิ้วกลับง่ายดี มา unbox กันเลยดีกว่า ชึบ นี่ เห็นโฟมตัวนี้แล้ว ผมสังเกตว่าโฟมตัวนี้เนี่ยใช้ในสินค้าหลายรุ่นเลยนะ ที่มาจากจีน ก็ Simagic M10 เนี่ยก็ใช้ตัวนี้เนาะ Simagic M10 ก็ใช้โฟมตัวนี้ ซึ่งผมชอบเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะกันได้ดี ผมขออนุญาตพลิกกลับมาด้านนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะออกมา ชึบ ด้านบนตรงนี้ มีทำเป็นวัสดุอีกแบบหนึ่งด้วย เป็นอีก texture หนึ่งนะครับ ขอออกมาหน่อย ชึบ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  เป็นอย่างนี้ ด้านในนะครับ มีที่ใส่พวง Moza Racing มาให้ด้วย แล้วก็มี User Manual นะครับผม ด้านในนี้ไม่มีอะไรละ ตอนแรกมันมีผ้าปิดอยู่ตรงนี้ ให้ชั้นหนึ่งเป็นการกันกระแทกนะครับ เอ๊ะอันนี้ทำไมมันเหมือน เป็น User Manual ของ ตัวฐานยังไงไม่รู้ เพราะมันบอกว่าเขียนว่า Wheelbase คือตัวนี้เขาเคยแกะมาแล้วรอบนึงนะครับ น่าจะใส่มาผิดนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมากับตัวพวงมาลัยนะ อันนี้เคยแกะมาแล้วรอบนึงนะครับ ผมมา unbox re unbox อีกรอบนึงนะครับ บอกตรงๆ เอาว่าเดี๋ยวผมเอานี้วางไว้ข้างๆก่อน อันนี้น่าจะเป็นตัว manual คู่มือของตัวฐานของมันนะครับ โอเค มา ก็มีตัวใส่พวงมาลัยมาให้นะครับ อันนี้เป็น user manual ของมันจริงๆแล้ว เป็นตัว RS Series Steering Wheel นะครับผม Run all out run all out while keeping the car under control run all out ก็คือเหมือนกดเต็มเลย เหมือนกดเต็มคือกดให้สุดเลย แต่ก็ยังเอารถอยู่ได้อยู่ประมาณนั้น ไม่รู้จะแปลยังไงให้มันสละสวย เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับ ในภาษาอังกฤษมันเท่ดีแหละ แต่พอเป็นแปลเป็นไทยผมไม่รู้จะแปลยังไงให้มันเท่ โอเค โอ้ เป็นตัวที่ไม่ใช่หนัง Alcantara นะครับ เป็นตัว หนังธรรมดานะ ซึ่งดีเพราะว่าผมบางทีผมก็ขี้เกียจจะใส่ถุงมือเหมือนกัน คือถ้าเป็นหนัง Alcantara นะครับ มันต้องใส่ถุงมือเล่นเพราะว่า เหงื่อของมือเราเนี่ยครับจะไปทำให้ตัวหนัง Alcantara มันเสียนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหนัง Alcantara ที่เสียเนี่ยเป็นยังไง เริ่มออกทะเลนิดนึงแต่อยู่กับผมก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ตัวนี้ อ่ะ อันนี้ T500 RS นะครับ เป็นหนัง Alcantara พวงมาลัยเป็นมอสปาโก้หนัง Alcantara แต่ดูว่าหนังมันล้มจนมันเรียบไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย texture เนี่ยมันเรียบไปหมดละ มาจากเหงื่อนะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่เรากำบ่อยๆนะครับนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งธงตัวนี้ไม่ใช่พวงผมยืมมานะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับว่าAlcantara ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือ แล้วมือเราเหงื่อออกเนี่ยจับไว้เนี่ยมันจะเสียมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวพวงของเราครับ ก็มี สติกเกอร์อะไรมาให้แปะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเซตปุ่มเป็นยังไงเราอยากให้ปุ่มไหนเป็นอะไรก็ปรับได้มีสติกเกอร์ให้มาเลยก็ดีง่ายดี ขอบคุณที่ทำมาให้ครับ ก็ง่าย สำหรับคนที่อยากจะเซตปุ่มอย่างแล้วก็จำเนี่ยจำง่าย ตรงนี้ผมดูแล้ว นึกถึง พวงมาลัยของ Simagic M10 เลย เพราะว่าตรงนี้เป็นปุ่มปรับอย่างนี้เหมือนกันเลย ถ้ากดได้ลงไปได้ด้วยก็เหมือนกันเลย ก็ซึ่งได้ด้วยนะครับ โอเค ได้เหมือนกันด้วยแฮะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ลงไปก่อนดีกว่า ซึ่งตัวปุ่มตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนตัวปุ่มในSimagic GT1 ไม่ใช่ M10 ดิ GT1 พวง GT1 นะครับ พวงของ Simagic ที่ผมใส่ใน M10 ของผมอยู่ตอนนี้แหละนะ Simagic GT1 ก็ ปุ่มคล้ายๆกันนะ แต่ผมรู้สึกว่า ใน Simagic ปุ่ม มันดีกว่านี้หน่อยหนึ่งหรือเปล่า มันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าความ clicky clicky ของมันนะครับ มันไม่เท่า Simagic GT1 นะครับ ด้านหลังด้านล่างเนี่ยคล้ายๆกันมากๆ แต่ด้านบนเนี่ยไม่ค่อยมีความ clicky อ่ะแบบเสียงแบบกิ๊ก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 แก๊ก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 อะไรกดอย่างเงี้ยไม่มี เท่าไหร่แปลกดี ตรงนี้มีปุ่ม โอ้เหมือนจอยสติ๊กเลยครับ สามารถ หมุนได้ ทุกทิศทางเลยครับ เบ้เหมือนจอยสติ๊กครับ เหมือนจอยสติ๊กเลย 2 ปุ่มนี้เหมือนจอยสติ๊กเลย โอ้จะเอาไปใช้แทนเมาส์ได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ glance นะครับ glance นี่ก็คือเป็นมุมมอง เหมือนเรากดไปทางนี้ก็มองทางซ้าย กดทางนี้มองทางขวา หน้าหลังรถประมาณนี้นะครับ ก็ให้มา กดได้หมด เลยอ่ะ หมดเลยเป็นจอยสติ๊กเลยอ่ะ360 เลย อันนี้เมนูก็เหมือนกันนะครับ ใช้แทนเมาส์ได้ไหมเนี่ย ถ้าใช้แทนเมาส์ได้ก็เจ๋งดีนะ แล้วก็ถ้ามันกดลงไปเพื่อเป็นคลิกได้ก็ดี เอ้ย กดได้ด้วย นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นแบบที่ผมอยากให้มันใช้ได้ไหม เป็นเมาส์แทนเมาส์ไปเลย อ๋อ โอเค ปุ่มนี้ก็กดลงได้เช่นกันนะครับ ตึกตึกตึก อันนี้เป็น pit กดปุ๊บเข้า pit เลยก็ง่ายดี เขาก็เขียนมาให้เลยนะครับ เราก็จำง่ายเลยทีนี้ มองบนพวงมาลัย อ๋อ เข้า pit ปุ่มนี้กดง่ายนะ ตรงนี้เป็นจอ LED ด้วยนะครับ นี่ LED เดี๋ยวมันจะมีสีขึ้นมาเวลาเราเสียบเข้าไปนะ โอ้ มีภาพตัวอย่างไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ละกันเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอามาต่อ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัว paddle shift ครับอ้อมี2อัน โอ้ยสวยนะเนี่ย ผมเพิ่งจะเห็นข้างหลัง อ๋อ ตัว Quick Release เป็นสีทองสวยดีสวยงามมากนะครับ Simagic จะเป็นสีชมพูแดงเนาะ อันนี้เป็นสีทอง เฮ้ยผมชอบสีทอง ทองตัดดำผมเป็นสีโปรดของผมอยู่แล้ว การเอาทองมาตัดดำเนี่ย ตรงนี้ก็มีทองมาตัดกับดำนะครับ เจ๋งดี Dual Clutch นั่นเองนะ ตรงนี้ผมคิดว่า Dual Clutch แล้วก็ Magnetic ตัว Paddle Shift ก็คือตัวนี้นั่นแหละ มันใช้ โรงงานเดียวกับ Simagic ทำมา <laughs> มันเหมือนมากเลยนะ ดูข้างหลังมันเหมือน Simagic GT1 มากเลยอ่ะ ถ้าใช้อันเดียว โรงงานเดียวกันทำก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ ข้างหลังมันดูเหมือนกันมากเลยครับทุกคน ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเนาะ เวลากด อุ้ยแต่กด มันมีเสียงดัง กว่า GT1 มาก มาก และเป็นเสียงแบบ สูงๆ แป๊กๆ ผมไม่มั่นใจว่าผมชอบเสียงการกด Paddle Shift ของมันไหมนะครับ มันดังค่อนข้างมากเลยแหละ แล้วมันเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงทุ้มด้วยไง คือเวลากดแล้วมันเป็นเสียงปุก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 เนี่ย มันดี แต่เวลากดแล้วมันเป็นเสียงแป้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 งเนี่ย มันดูไม่ค่อยได้ feel เข้าใจปะ มันค่อนข้างแป้งแป้งเลยทีเดียวครับ แต่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ตัวข้างล่างไม่มีแม่เหล็กครับ ข้างล่างไม่มีแม่เหล็ก ข้างล่างเป็นคลัตช์นะครับ ไม่มีแม่เหล็กนะครับ ซึ่งคลัตช์เนี้ยผมก็ ใช้ไม่เป็น ไม่เคยใช้เลยครับ เดี๋ยวไว้ว่ากัน เดี๋ยวผมจะลองฝึกดูนะครับ ว่ามันใช้ยังไง แต่มันสำหรับสาย circuit นะครับ ตัวนี้ ซึ่งผมไม่ใช่สาย circuit แต่เดี๋ยวผมจะพยายามลองดูแล้วกันนะว่าจะต้องเป็นเกมไหนที่มัน support กับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ยังไงนะ ว่ามันจะ work ไหมนะครับ ข้างหลังมีรูระบายอากาศแผงวงจรข้างหลังมาด้วยนะครับ เห็นแผงข้างในด้วยนะ สวยดีเหมือนกันนะ แผงข้างใน เนี่ยนะ มีรูมาด้วย แม่เขียนว่า Moza skin Moza ข้างบนเหมือน Simagic เลยนะ แต่ว่าใช้สีทองสวยดีนะครับ เป็นการ paint สีนะครับ เป็นการ paint สีนะตัวนี้ Forged Carbon สวยงามนะครับ Forged Carbon สวยงามเลยนะ สวยงามเป็นคาร์บอนแท้แหละ หนังก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ หนังเหมือนพวงมาลัยรถจริงเลยแหละ เกรดนี้ใช่เลยนะครับ พวงรถจริงนะ ข้างหลังตรงนี้มีเว้าๆให้นิ้วเราไปอยู่ด้วยนะครับ เวลาขับอยู่นะ ให้นิ้วเราเข้าไปวางไว้ตรงนี้ ซึ่งก็ดีนะครับ ตรงนี้มี accent สีเหลืองให้ดูองศาพวงมาลัยที่เราหมุนไปง่ายๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น full carbon แบบที่บอกค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ ค่อนข้างสวยงามมาก อ๋อแล้วก็นี่ มันมีแต่ นี่ ไม่มีเลยนะ ไม่มีพวงไหนมีเลยนะ ที่เป็นแต่ตรงกลางเนี้ย มี อะไรนะ Driving Force GT อ่ะนึกผ่านมาไม่รู้กี่ปี10 10 20 ปีแล้ว <laughs> กลับมาอีกทีก็คือพวงตัวนี้นะครับ มีแต่ผมขอบคุณมากที่เอาแต่กลับมานะ ผมชอบนะครับที่เอาแต่กลับมา เสียดายนะที่ตรงกลางมันไม่ได้สีทองเหมือนในคู่มือมันเขียนเนาะในคู่มือมันเป็นสีทองอ่ะ นะผมว่าถ้ามันเป็นสีทองมันจะสวยนะมันเข้ากับความเป็นดำทองของพวงมาลัยตัวนี้ที่เขาทำมาข้างหลังนะครับ เสียดายมากๆเลยผมว่าสวยนะถ้าทำเป็นดำทองอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมเขาถึงเปลี่ยนดีไซน์นะครับ การเย็บหนังอะไรพวกนี้เนี่ยก็ดีมากนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนรถจริงเลยนะครับ ว่าก็รถจริงแหละผมว่าเอาพวงมาลัยรถจริงมาทำนี่แหละ ดูแน่นหนาดีครับแต่ ผมบอกตรงๆว่าปุ่มพวกนี้ สู้ตัว GT1 ไม่ได้ปุ่มพวกนี้ใกล้เคียงครับข้างล่าง3ตัวใกล้เคียง2ตัวข้างบนสู้ไม่ได้นะครับเนี่ย4ตัวที่ผมกดอยู่ที่นิ้วโป้ง แต่ทำไมไอ้3อันข้างล่างมัน clicky clicky ดีจังเลยถือว่าค่อนข้างดีเลยใกล้เคียงกับ GT1 มากๆนะครับ แต่ผมว่าที่มันเด่นๆของตัวนี้เนี่ยก็คือมันมีไฟตรงนี้นี่แหละครับเวลาเราขับเนี่ยไฟตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะเรารู้รอบเครื่องยนต์ของเราได้ง่ายนะครับอันนี้มีประโยชน์มากซึ่ง GT1 ไม่มีนะครับตัวนี้ GT1 ไม่มีนะ แลกๆกันนะครับผมสวนหมัดกัน นะว่า เรื่องของตัวปุ่มนะครับผมก็จะให้ GT1 ดีกว่าตัวนี้ใน First Impression ตอนแรกนะครับเดี๋ยวตอนไปใช้งานในเกมเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีปุ่มที่เป็นแบบ360องศาซึ่งไม่แน่ใจว่าในเกมที่ผมมีอยู่ตอนนี้มันจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วตัวนี้ก็มีแต่ นะ แต่การวาง layout โดยรวมเนี่ยออกแบบโดยรวมเนี่ยผมยังให้ Simagic GT1 ชนะอยู่นะผมรู้สึกชอบ GT1 มากกว่าแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับมันแค่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นรองเฉยๆมันสวยมันสวยแต่ผมว่ายังเป็นรอง GT1 อยู่นะ ไม่เป็นไร แต่ตัว Pedal Shift เนี่ย หน้าตา Pedal Shift เนี่ยสวยงามมากครับชอบเลยแหละเป็นคาร์บอนนะครับ แต่ว่าก็ คือความ tactile ของมันดีมากครับ ความ tactile ของมันเนี่ยดีมากแต่ว่าเสียงของมันดังมากนะเสียงดังจัดเลย ข้างหลังนี่ใช้การ connect นี่เหมือนกับ Simagic GT1 เลยอะเหมือนกับที่ Simagic ใช้นะครับเนี่ยข้างหลังเนี้ย นะ ตัว Quick Release ก็เหมือน Simagic เลยผมรู้สึกว่ามันโรงงานเดียวกันไหมเนี่ยทำเนี่ยเพราะว่าพลาสติกอะไรก็เนี่ยเหมือนกันเลยครับ มันเหมือนกันเลยอะมันเหมือนใช้โรงงานเดียวกันทำเลยทุกคน ผม <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยได้ไหมนะ Simagic มันเปลี่ยนได้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่า แต่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะนี่ก็ดีมากแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับคู่มือบอกว่า RS Series Steering Wheel นะครับ ด้านในก็จะมีนี่โอ้ผมสังเกตอะไรสักอย่างทุกคนเขาบอกว่า เป็น mute pad นะครับสำหรับ paddle shift แสดงว่ามันมีแบบว่าทำให้เสียงมันหายไปได้อะเราต้องทำยังไงครับ <laughs> แต่ทำไมไม่ให้อะไรมาเลยล่ะ หมดแล้วนะ อ๋อ อยู่นี่ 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 มีอันนี้ มีอันนี้อ๋อมันเป็นแผ่น ยางอันเล็กๆ ทุกคน 3M เอาไว้แปะเฉยๆ เอาไว้แปะ เข้าใจว่าเอาไว้แปะระหว่างตัวก้านนี้กับข้างหลังนะครับ เวลามันโดนเนี่ย มันมีเสียงดังระหว่างเหล็กกระทบกับเหล็ก ให้เวลามันมาโดนแล้วมันไม่ดัง โอเค เดี๋ยวก็ต้องลอง ผมก็ต้องลองใส่ดูนะ แต่ยังไม่วันนี้นะครับ ยังไม่ทำวันนี้นะครับ นะเนี่ยเขามีมาให้อยู่ข้างในกล่องนะครับ ก็ลืมสังเกตอ่ะ แต่หมดแล้วนะ เนี่ย ตอนแรกเขาเอาวางไว้ให้ในนี้นะครับ เนี่ย ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรละนะ ตัวพวงน่าจะแค่นี้แหละ พอ โอเคครับ ก็มาถึง main dish อาหารมื้อหลักของเราแล้วนะครับ เอ้ย